สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาเอาโชคเอาลาภอาสมฤาษีเณรเอกเราจะพี่น้องค่ะ มาขอพรขอโชคขอลาภกันเนาะค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภสามตัวตรงๆเด้อเจ้าค่ะเอ้ย ไปเพื่อนๆพาเข้าไปบนศาลาบุญช่วย ทางเขาศาลาก็สิเจอพญานาคค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นศาลาบุญช่วยค่ะพี่น้อง เพื่อนๆค่ะ เขาก็ตรงเข้าข้างในเลยค่ะ ทางเขานี่ก็สิเจอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างค่ะ อันนี้เป็นพระราหูค่ะ มีช้างสามเศียรพร้อมด้วยพี่น้อง ไปค่ะ เข้ามาฮอดด้านในแล้วก่อนอื่นเราก็มาบูชา พานฟักทองก่อนค่ะ บูชาพานฟักทองไป ไหว้องค์ฤาษีพรหมเมธค่ะพี่น้องค่ะ เห็นฟักทองกองเป็นพระเนินเพิ่นถึกบ่พี่น้องค่ะ บูชาคำไหว้ของฤาษีพรหมเมธกะ ลือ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 สวาหะสวาโหม มหามุนีพรหมเมธ ลือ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  สวาหะสวาโหมมหามุนีพรหมเมธ ลือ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 สวาหะสวาโหมมหามุนีพรหมเมธ ไหว้ขอพรแล้วเขาก็มาส่องอ่างน้ำมนต์จ้ะพี่น้องค่ะ เพื่อนๆอ่างน้ำมนต์ก็ตัวเลข สีแดงๆลอย เต็มอ่างอยู่ค่ะ ฝั่งทางนี้เห็น735อีกฝั่งทางนั้นเป็น482แต่ว่าเลขดังงวดนี้เป็น728พี่น้อง ตามส่วนตัวที่ชอบก็ชอบ75เด้อพี่น้องเด้อ บ่ฮู้ว่าสิเข้าหรือบ่เข้า35นี่ก็ ชอบคือกัน แต่เลขที่โด่งดังก็คือ25พี่น้องดังคัก เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อจ้า พามา ชมมาดูตัวเลข เอาโชคเอาลาภงวดนี้เอา3ตัวตรงๆเลขท้ายรางวัลที่1เลยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งคักๆเบิ่งหลายมุมค่ะ ถ่ายให้เบิ่งหลายมุมเลย บ่ได้จับเลขให้เด้อค่ะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบ ไผมักตัวใดชอบตัวใดก็เบิ่งเลยค่ะ ส่องตัวเลขแล้วก็ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดนี้ขอให้แฟนคลับถูกสามตัวรางวัลที่ 1 เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นำเด้อค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ บรรยากาศด้านในอาศรมนะคะนี่ ตรงนี้สิเป็นหม่องที่พระฤาษีเพิ่น ฤาษีเณรเพิ่นนั่งอยู่นี่ มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ค่ะ มาสายค่ะ เพิ่นเลยไปทำกิจเพิ่นแล้ว เราก็ได้แค่ชมบรรยากาศค่ะพี่น้อง ขอพรได้เด้อ ผู้ใดอยากขอพรก็ขอพรได้เด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาไปขอพรกุมารทองเจ้าสัวเฮงข้างล่างเด้อพี่น้อง นี่เป็นกุมารทองเจ้าสัวเฮงนะคะ ผู้ใดขอโชคขอลาภได้ก็นำน้ำแดงมาถวายค่ะพี่น้องค่ะ กุมารทองเจ้าสัวเฮง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อพี่น้องเด้อ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์แหน่เด้อ